เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมส่งใจผู้รักเธอ
สวัสดีคุณดูท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ PUN TV เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นมุมกล้องเดิมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป พูดคุยกับคนดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมทำครั้งแรกนะครับ แต่ที่จริงผมเคยทำไปแล้วในช่อง FC Tami 76นะครับแต่ว่าช่องมันหายไปแล้วผมก็โดนแบน นะครับ แล้วก็นะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีคลิปนะครับ มีคลิป เปิดรูปเก่า ตอนเด็กของผม แต่ว่า จะเป็นรูปที่ผมเบลอหน้าทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือ ตอนเด็กของผมก็จะเป็นช่วงอายุ3 4 5 6นะครับ ไอ6 ขวบเนี่ยก็คือผมหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ6 ขวบ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมขอเตรียมรูปภาพตอนเด็กก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมเตรียมรูปภาพเสร็จครับ เฮ้ยลืมบอกไปทุกคน ตอนนี้นะครับช่องผมมีอัปเดตใหม่แล้วนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนแล้วช่องผมจะได้อัปเกรดขึ้นนะครับเป็น 1,000 ไปเลยเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็นะครับ ตอนนี้นะคลิปยังไม่จบนะครับ ผมเนี่ยเปิดรูปเก่าตอนเด็กของผมเดี๋ยวเวลาชมคลิปเปิดรูปเก่าตอนเด็กกันต่อได้เลยครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบเลยนะ มีแค่คนที่คุยกับผมสดตอนนี้นะครับ ก็น้องอธิพัฒน์ภูมิพัฒน์นะครับ ก็นะครับ ก็จะ น้องถามมาว่าพี่ชอบกินผลไม้อะไรครับ ผมชอบกินมะม่วงแล้วก็ลูกแพรนะครับ แล้วก็แอปเปิลด้วยนะครับ วันนี้ที่จริง
Easy
มีสปอนเซอร์นะแต่ว่าผมรีวิวไปแล้วนะครับ
โอ้ มาเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับทุกคน
แล้วก็ผมก็จะมีคลิปใหม่ด้วยเร็วนี้ ขอ spoil ให้ละกันนะครับ ว่าจะเป็นคลิป ที่ผมเปิดรูปดอน X2 นะครับทุกคน <laughs> แต่ดอนเขาเปิดหน้าแล้วแต่ผมก็เปิดแล้วนะครับ แต่ว่า อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่สำหรับใครที่เคยเห็นหน้าผมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปหน้าบอกเลย ดอนโทรมาด่า <laughs> คลิปหน้าบอกเลยดอนโทรมาด่านะครับ โทรมาด่าเฮ้ย อย่างนี้นะอะไรครับ แต่ผมไอที่มันคำหยาบผมก็ขอตืดลงไปนะครับ โอเค วันนี้มีคนดูวันขออภัยครับ วันนี้มีคนดูคุยกับผมแค่คนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ช่วงเริ่มต้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนดูอย่างนี้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า ดอนด่าเละ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บาย